เชื่อไหมคะว่าสถานที่ที่เจนจิยืนเล่าเรื่องราวธรรมะสองภาคให้กับหมู่มวลกัลยาณมิตรฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในเขตวัดราชโอรสารามจอมทองเหมือนกันนะคะอยากจะบอกว่าทุกสถานที่เนี่ยสวยหมดเลยแล้วก็มีอีกหลายที่ค่ะที่เจนจิยังไม่ได้ไปทำคลิป หาให้หมู่มวลกัลยาณมิตรเพื่อชื่นชมทัศนียภาพด้วยแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันด้วยนะคะครั้งนี้ก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะคำว่าพฤติกรรมค่ะแปลว่าการกระทำในปัจจุบันส่วนคำว่าวิบากกรรมแปลว่าผลของกรรมที่ได้กระทำไว้นั่นเองนะคะซึ่งทั้งสองคำนี้ค่ะ ที่มีคำว่าพฤติกรรมและวิบากกรรมนั่นเองจะต้องทำให้สอดคล้องกันค่ะมันจะเป็นลักษณะที่ช่วยกันไปช่วยกันมาแบบเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะเช่นอย่างนี้ค่ะวิบากกรรมของเรากำลังมาถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องรับกรรมแล้วเรียกว่าเคราะห์ร้ายกำลังมานั่นเองค่ะลองสังเกตดูดิคะเคราะห์ร้ายของเราจะมาในช่วงเบญจเพสอายุ 25 หรือเบญจเพสรอบ 2 อายุ 36 หรืออาจคนที่ตกอายุ ลงท้ายด้วยเลข 369 นั่นนะคะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมของเรากำลังมาค่ะทีนี้แต่ตัวเราเนี่ยดันมีพฤติกรรมที่ดีเช่นศึกษาธรรมะสองภาคหรือปฏิบัติบูชาในรูปแบบที่ทุกๆท่านหรือบางท่านถนัดไปเคราะห์ร้ายที่กำลังมานั้นค่ะก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปหรือถ้าเคราะห์ไม่มากนักค่ะแต่เรามีพฤติกรรมที่ดีมันก็จะเกิดการ balance กันค่ะก็คือเสมอภาคกันทำให้เคราะห์ร้ายนั้นหมดไปในที่สุดค่ะซึ่งถ้าเราพูดถึงเรื่อง ธรรมะภาคเหนือสามัญวิสัยที่เป็นเรื่องของเทพเทวดาก็จะไม่ได้มาให้ประโยชน์หรือโทษกันได้ง่ายๆนะคะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์ด้วยค่ะคือกายวาจาใจนั่นเองนะคะเช่น คุณรู้จักรักษาศีลหรือเป็นการจัดระเบียบของชีวิตที่ไม่ใช่ระเบียบจัดจนตึงเครียดเกินไปค่ะ ซึ่งจิตเนี่ยนะคะเป็นตัวขับเคลื่อนกายค่ะส่วนกายเป็นที่อยู่อาศัยของจิตนั่นเองค่ะเห็นไหมเจนจิมาเล่าก็จะมีคำอะไรแปลกๆที่บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินวันนี้ก็ได้ยินนะคะซึ่งเราเนี่ยควรที่จะต้องตั้งใจทำกายกรรมให้ดีมโนกรรมที่ดีหรือวจีกรรมค่ะคือคำพูดที่ดีค่ะเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่า เราเนี่ยมีกายที่ป่วยแต่จิตของเรา มีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นค่ะหรือมีคำนี้ขึ้นมาอีกแล้วค่ะมีจิตตานุภาพที่ดีนั่นเองนะคะเราก็จะมีสมาธิที่ดีเช่นกันและถ้าหากรู้จักปรับจุติวิญญาณค่ะซึ่งแปลว่าวิญญาณที่มาจากภพเก่าให้ดีนะคะจนเราสามารถปรับจิตได้ไปถึงคำว่ามโนมยึทธิ มาอีกหนึ่งคำแล้วค่ะมโนมยึทธินั่นเองนะคะซึ่งแปลว่า ฤทธิ์ทางใจนั่นเองค่ะเป็นฤทธิ์ที่ให้คุณนะคะไม่ใช่เป็นฤทธิ์ที่ให้โทษเลยนะคะ ซึ่ง มันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกค่ะขออนุญาตมาเล่าถึงคำว่าจิตตานุภาพก่อนนะคะมันแปลได้ค่ะอย่างนี้ค่ะซึ่งจิตตานุภาพแปลว่าอำนาจทางจิตค่ะซึ่งมี5อย่างคือ 1 มีสุขภาพจิตดี 2 มีประสิทธิภาพจิตดี 3 มีคุณภาพจิตดี 4 มีพาราดอลภาพจิตดีและ 5 ค่ะมีสมรรถภาพจิตที่ดีค่ะ ดังนั้นเนี่ย คนที่มีฤทธิ์ทางใจและผสมผสานกับการที่มีจิตตานุภาพที่ดี พอเมื่อกายป่วยมันก็จะเข้ามาช่วยกายสิคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราป่วยโอ้โหแทบเป็นแทบตายเลยเอ๊ะเราเป็นอะไรนะไปหาหมอแล้วก็ไม่หายสักทีจู่ๆค่ะพอเรามีสองอย่างนี้มโนมยิทธิกับจิตตานุภาพมันก็เกิดหายขึ้นมาโดยที่เราบางครั้งก็เอ๊ะ งงอ่ะเอ๊ะมันหายได้ยังไงเอ๊ะเราก็ไม่ได้ไปหาหมอเอ๊ะเราก็กินยา ตั้งนานทำไมมันไม่มาหายสักทีนึงทำไมมันเพิ่งมาหายณตอนนี้ อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเกิดความงงงวยขึ้นไปได้อีกถูกต้องไหมคะแต่จริงๆก็ไม่ต้องงงค่ะตอนนี้เจนจิมาเฉลยคำตอบแล้วซึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะรับรู้หรอกค่ะว่า ชอบที่จะไปหาผู้ตรวจดวงชะตา ชีวิตกันไปค่ะว่าเอ๊ะดวงชะตาของเราเนี่ยเป็นยังไงกันแน่แต่ที่แน่ๆเนี่ยเรากลับไม่ยอมที่จะเรียนรู้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ให้เข้าใจกันนะสิคะเจนจิก็เลยคิดในใจเสมอเลยนะคะว่า เอ๊ะทำไมนะ หลายๆคนเนี่ยเจอเรื่องราวในชีวิตที่ไม่ดีเจอเรื่องราวชีวิตที่ผกผันปรวนแปรแปรปรวนแปรผันแล้วทำไมไม่ลองหันมาใส่ใจใฝ่เรียนรู้แบบเจนจิกันสักนิดนึงเพื่อชีวิตที่จะได้ปลอดภัย อย่าเพิ่งดูแคลนหรืออย่าเพิ่งร้องยี่กันเลยนะคะลองหันมาใส่ใจดูค่ะแล้วท่านจะได้อะไรอะไรอย่างที่คาดไม่ถึงเลยค่ะ คุณอาจจะฝ่าฟันมรสุมชีวิตที่มีมากกว่าพายุไต้ฝุ่นเก หรือพายุอะไรที่ดังๆอะค่ะหรือฝ่าฟันคลื่นชีวิตที่รุนแรงมากกว่าคลื่นสึนามิไปได้อย่างสวยงามก็เป็นไปได้นะคะถ้าคุณเปิดใจรับรู้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมะสองภาคซึ่งเจนจินำมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอๆค่ะ อย่าพลาดในทุกๆคลิปเลยนะคะเพราะแต่ละคลิปนั้นล้วนแล้วมีประโยชน์ ต่อการดำเนินชีวิตอย่างมากๆเลยค่ะอย่าเพิ่งปิดหูปิดตาหรือปิดใจนะคะในการที่จะ มาฟังที่เจนจิเล่าสู่กันฟังนี้แล้วถ้าคุณฟังบ่อยๆคิดตามบ่อยๆแล้วฝึกฝนบ่อยๆคุณจะรู้ค่ะว่าการนำเรื่องราวดีๆของเจนจิที่มาเล่าสู่กันฟังนั้น มีประโยชน์ต่อคุณและบุตรบริวารของคุณรวมไปถึงหมู่มวลกัลยาณมิตรของคุณ ไปอีกหลายๆท่านเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube Facebook TikTok ช่องเจนจิเจนจิในรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เจนจิจะมาเล่าสู่กันฟัง ต่อๆกันมาค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ